เขากับเพื่อนทำงานอยู่ในปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่ง มันเป็นปั๊มที่ค่อนข้างประหลาด เพราะมีกฎประหลาดให้ปฏิบัติตาม เฉพาะช่วงกลางคืนของวันพุธ ทั้งคู่ได้รับมอบหมายให้เฝ้าปั๊มอยู่2 คน ยิ่งเวลาผ่านไปเท่าไหร่ ความอันตรายก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ผมกับเพื่อนทำงานอยู่ในปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่ง มันไม่ใช่ปั๊มสีฟ้ายี่ห้อดังหรอก มันเป็นปั๊มน้ำมันเล็กๆ ที่มีอยู่ไม่กี่สาขาในประเทศนี้ ส่วนเพื่อนของผมมันมีชื่อว่าเล็ก เป็นเพื่อนร่วมชั้นสมัยประถม พอจบม.6 พวกเราก็มาทำงานปั๊มน้ำมันด้วยกัน แต่ก็ไม่ค่อยได้อยู่กะเดียวกันหรอก นานๆจะได้พบกันสักครั้ง แต่ในค่ำคืนของวันนั้น ผมกับไอ้เล็กก็ได้มาอยู่ในกะเดียวกันจนได้ แถมยังอยู่ด้วยกันแค่2 คน เพราะช่วงหลังเที่ยงคืน ปั๊มของเรามีนโยบายให้พนักงานอยู่แค่นี้ อันที่จริงเรื่องนี้มันค่อนข้างบังเอิญนะ ผมไม่ได้อยู่กะนี้แต่แรก แต่พอดีว่าพี่ที่ประจำอยู่ป่วย ก็เลยต้องหาคนมาทำงานแทน พอผมเห็นว่าไอ้เล็กอยู่ด้วย ก็เลยเสนอตัวอยู่กะกับมัน แต่ก็นั่นแหละ เรื่องนี้ถือว่าเป็นการตัดสินใจที่ผิดพลาดที่สุดในชีวิต ผมไม่น่ามาทำงานในคืนนี้เลย ใครจะไปรู้ว่ามันจะมีเรื่องเลวร้ายแบบนี้เกิดขึ้น เอ็งสองคนอยู่คืนนี้ใช่ไหม คำถามจากผู้จัดการของปั๊ม แววตาของเขามีความวิตกอยู่หน่อยๆ ไอ้เล็กพยักหน้า ครับพี่ รู้สึกจะมีแค่เราสองคนนะ <sighs> ผู้จัดการถอนหายใจ ไม่น่าเลย ไอ้เก่งนะไอ้เก่ง มาลาป่วยอะไรวันนี้ ปล่อยให้เด็กใหม่อยู่กันแค่2 คน แถมเป็นวันพุธกลางคืนอีก ได้ยินเช่นนั้นผมก็ขมวดคิ้วด้วยความสงสัย คืนนี้มันมีอะไรเหรอพี่ ผู้จัดการจ้องมาใบหน้าดูไม่สบายใจ เรื่องมันยาวอ่ะ พวกเองเพิ่งเข้ามาทำงานได้เดือนกว่า ยังไม่เคยเข้ากะวันพุธกลางคืนใช่ไหม เราสองคนพยักหน้า ครับ คืนนี้มันมีอะไรเหรอ เรื่องมันยาว ข้าอธิบายไปก็เท่านั้นแหละ พวกเองต้องเจอกับตัวถึงจะรู้เอง ว่าแล้วผู้จัดการก็ถอนหายใจอีกรอบ ก่อนจะพึมพำออกมาเสียงเบาราวกระซิบ ยังเป็นเด็กอยู่แท้ๆ ไม่น่าเลย ผมกับไอ้เล็กได้ยินเช่นนั้น ก็หันมองหน้ากันด้วยความประหลาดใจ พี่ใช่เรื่องผีหรือเปล่า ผมลองถามดู แต่สีหน้าของเขากลับเรียบเฉย เฮ้อ มันยิ่งกว่าผีอีก ข้าเองก็ไม่ค่อยเข้าใจเหมือนกัน คำพูดนั้นยิ่งทำให้ผมงงเข้าไปอีก อะไรของเขาวะ ถ้ามันจะขนาดนั้นทำไมไม่ยกเลิกไปเลยล่ะ ถ้าพี่กลัวจริงๆ แล้วจะให้พวกเราทำงานทำไมล่ะ ปิดไปเลยก็ได้นี่ พวกเอ็งไม่เข้าใจหรอก ปั๊มของเราปิดตอนวันพุธกลางคืนไม่ได้ ไม่ว่าจะฝนตก น้ำจะท่วม ก็ต้องเปิดในวันพุธกลางคืน ได้ฟังแบบนั้นผมก็ยืนนิ่ง แม้มันจะฟังดูแปลกๆ แต่ใบหน้าของผู้จัดการดูจริงจังกับเรื่องนี้มาก นี่ก็จะใกล้เวลาทำงานของพวกเองแล้ว ก่อนจะถึงคืนนี้ ก็เอานี่ไปอ่านก่อนแล้วกัน ว่าแล้วก็ล้วงมือเข้าไปหยิบบางอย่างออกมาจากกระเป๋า มันเป็นกระดาษแผ่นหนึ่ง ผมรับมาเปิดดูผ่านๆ ข้างในเต็มไปด้วยข้อความที่ยาวเหยียด อย่าลืมอ่านล่ะ พี่ต้องไปแล้วนะ ผมกับไอ้เล็กยกมือลา หวัดดีพี่ เดินทางกลับบ้านปลอดภัยครับ เออ ยินดีที่เราได้ร่วมงานกัน ว่าแล้วผู้จัดการก็เร่งเท้าฉับๆไปที่รถ ขับมันกลับออกไปจากปั๊มอย่างรวดเร็ว เขาเป็นพนักงานคนสุดท้ายที่ออกไปในคืนนี้ เพราะหลังจากนี้เป็นต้นไปที่นี่จะเหลือเพียงแค่เราสองคน ไอ้เล็กหันมาว่า กระดาษอะไรวะ เอามาอ่านหน่อยสิ ผมคลี่มันออก เราสองคนอ่านพร้อมกัน ในกระดาษแผ่นนี้มีข้อความระบุไว้ว่า กฎปฏิบัติสำหรับพนักงานปั๊มกะพิเศษ ในวงเล็บวันพุธกลางคืน กฎข้อที่1หลังเที่ยงคืนเป็นต้นไป จะได้พบกับรถที่มีธงสีแดงปักอยู่บริเวณด้านหน้า ให้ต้อนรับรถทุกคันด้วยความสุภาพเรียบร้อย กฎข้อที่2เมื่อรถที่มีธงสีแดงหยุดจอดหน้าหัวจ่าย ให้เติมโซฮอล์95เต็มถัง โดยไม่ต้องออกปากถาม และเมื่อเติมเสร็จจะไม่มีการเก็บเงินใดๆทั้งสิ้น รถที่มีธงสีแดงทุกคันสามารถแล่นออกไปได้ทันที กฎข้อที่3หากคนขับที่อยู่ในรถธงแดงส่งเหรียญหรือธนบัตรมาให้ ห้ามรับของเหล่านั้นเด็ดขาด ให้ปฏิเสธพวกเขาอย่างสุภาพ กฎข้อที่4หากมีอาการแปลกๆเกิดขึ้นกับร่างกาย ทางแก้เดียว ก็คือการกดน้ำมะพร้าวกระป๋องจากตู้ขายน้ำของปั๊ม นั่นคือสิ่งเดียวที่ทำให้หายจากอาการเหล่านั้นได้ กฎข้อที่5หากได้ยินเสียงม้าวิ่งเข้ามา แล้วพบผู้ชายขี่ม้ามาที่ปั๊ม ให้รีบวิ่งไปสับสวิตช์ไฟโดยเร็วที่สุด ไฟทุกดวงในปั๊มต้องดับก่อนที่ม้าตัวนั้นจะวิ่งเข้ามาถึงด้านใน หลังจากชายขี่ม้าออกไปแล้ว ให้กลับมาเปิดสวิตช์ไฟอีกครั้ง กฎข้อที่6หากมีเรื่องผิดพลาด ชายขี่ม้าเข้ามาอยู่ในปั๊ม โดยที่ไม่ได้ดับไฟ ให้หาทางจบชีวิตของตัวเองให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ หลังจากอ่านกฎในกระดาษครบทั้ง6ข้อ ผมก็ยืนแน่นิ่งด้วยความรู้สึกขนลุก ทว่าไอ้เล็กกลับมีสีหน้าขบขัน ดูเหมือนมันจะไม่เชื่อเรื่องในกระดาษสักเท่าไหร่ อย่าบอกนะว่ามึงเชื่อเรื่องในกระดาษแผ่นนี้ไร้สาระนะ ไม่มีอะไรหรอก แต่กฎข้อสุดท้ายบอกว่า ไม่จริงหรอก กูว่าผู้จัดการอำเราแล้ว แต่ถ้าอำกันจริงๆแล้วไอ้เรื่องรถที่มีธงสีแดงล่ะ เราต้องทำตามปะวะ นั่นสิสงสัยรถพวกนั้นจะเป็น VIP ละมั้ง แบบนี้ก็ได้หรือวะ คราวหลังกูจะลองเอาธงสีแดงมาติดแล้วขับเข้ามาเติมน้ำมันฟรีบ้าง หลังจากนั้นผมกับไอ้เล็กก็ทำหน้าที่ของเด็กปั๊มต่อไป ในช่วงเที่ยงคืนถึงตีหนึ่งมีรถเข้ามา 4-5 คันแต่เราสองคนก็ยังไม่เห็นมีรถคันไหนปักธงสีแดง พอเป็นเช่นนั้นผมก็เริ่มเชื่อกฎในกระดาษน้อยลงคิดว่ามันน่าจะเป็นการแกล้งของผู้จัดการแบบที่ไอ้เล็กบอก ทว่าเมื่อเวลาผ่านไปอีกสักพัก ก็มีรถมอเตอร์ไซคันหนึ่งแล่นเข้ามา ตอนที่รถคันนั้นจอดหน้าหัวจ่าย ผมเกือบจะถามแล้วว่าเติมเท่าไหร่แต่เมื่อสายตาเหลือบไปเห็นธงสีแดงที่ติดอยู่กับไฟหน้าของรถ กฎในกระดาษแผ่นนั้นก็ผุดขึ้นมา กฎข้อที่2เมื่อรถที่มีธงสีแดงหยุดจอดหน้าหัวจ่ายให้เติมน้ำมันโซฮอล์95เต็มถังโดยไม่ต้องออกปากถามและเมื่อเติมเสร็จจะไม่มีการเก็บเงินใดๆทั้งสิ้น รถที่มีธงสีแดงทุกคันสามารถแล่นออกไปได้ทันที ผมยืนนิ่งไปชั่วขณะแต่เมื่อเจ้าของมอเตอร์ไซค์เปิดฝา ผมก็ทำการจ่ายน้ำมันให้เขาเต็มถัง เมื่อเติมเสร็จแล้วเขาก็ปิดฝาแล้วขับรถออกไปโดยไม่จ่ายเงินนี่มันเป็นเรื่องจริงหรือวะ ผมถึงกับยืนทำอะไรไม่ถูกอยู่ครู่หนึ่ง ไอ้เล็กที่ยืนมองอยู่ห่างๆก็เดินเข้ามาดู เฮ้ยเมื่อกี้มันเป็นไปตามที่กฎในกระดาษบอกเลยนี่หว่า ผมหันไปว่านั่นสิ แล้วนี้ก็แสดงว่ามันเป็นเรื่องจริง ก็คงจะแบบนั้นแหละแต่กูว่าคงไม่มีอะไรน่ากลัว พวกนั้นน่าจะเป็นพวกลูกค้า VIP แค่คืนเดียวเนี่ยนะ คืนอื่นกูไม่เห็นมีแบบนี้ จะไปรู้เขาหรอปั๊มนี้ก็ยิ่งบ้าๆบอๆอยู่ด้วย ถ้าไม่ติดว่าค่าแรงเยอะกูไปสมัครปั๊มอื่นนานแล้ว หลังจากนั้นผมกับไอ้เล็กก็ทำงานต่อไปในช่วงตี 2ถึงตี 3มีรถทั่วไปเข้ามาน้อยลงผิดกับรถที่ปักธงสีแดงที่แล่นเข้ามาเยอะขึ้นเรื่อยๆหากไม่ติดกฎข้อท้ายๆผมก็ชอบลูกค้าแบบนี้เหมือนกันนะ ไม่ต้องเสียเวลาพูดคุยมาถึงก็เติมให้เต็มถังพอเต็มแล้วรถก็แล่นออกไปไม่ต้องมาเสียเวลาทอนเงินทว่าในขณะนั้นเองก็มีเรื่องไม่คาดฝันเกิดขึ้น ตอนนั้นผมเหลือบไปเห็นไอ้เล็กกำลังเก็บกระเป๋าสตางค์เข้ากระเป๋ากางเกง ดวงตาผมเบิกกว้างนึกไปถึงกฎข้อนั้น กฎข้อที่3หากคนขับที่อยู่ในรถธงแดงส่งเหรียญหรือธนบัตรมาให้ห้ามรับของเหล่านั้นโดยเด็ดขาด ให้ปฏิเสธพวกเขาอย่างสุภาพ ผมรอจังหวะที่ไม่มีรถอยู่ในปั๊มก้าวเท้าฉับๆตรงไปหามัน ไอ้เล็ก เมื่อกี้มึงทำอะไรวะ มันหันมาที่ผม ใบหน้านั้นดูเลิ่กลั่ก ทำอะไรเปล่าสักหน่อย กระเป๋าอ่ะเมื่อกี้กูเห็นมึงหยิบกระเป๋าออกมาแล้วไงวะกระเป๋ากูมันมีอะไร ไอ้เล็ก มึงฝ่าฝืนกฎใช่ไหม มึงรับเงินจากคนในรถธงแดง พอได้ยินเช่นนั้นใบหน้าของมันก็ปรากฏพิรุธอย่างเด่นชัด เปล่านะ มึงคิดไปเองหรือเปล่า มึงอย่ามาโกหกกูรู้นิสัยมึงดีเอาเงินนั่นทิ้งไปเดี๋ยวนี้นะมึงจะบ้าหรือไงไร้สาระน่ะ ลูกค้าให้ทิปเป็นเรื่องปกติ มึงคิดอะไรมาก แต่ในกฎบอกว่าห้ามรับเงินมึงกำลังฝ่าฝืนอยู่ กฎบ้าบออะไรไม่ได้ระบุไว้สักหน่อยมันก็แค่กระดาษหรือเปล่าวะผู้จัดการเขา ทว่าทันใดนั้นจู่ๆไอ้เล็กก็ชะงัก เหมือนมันพูดอะไรไม่ออกยกมือกุมที่หน้าอก ก่อนจะทรุดลงไปนอนกับพื้น เฮ้ย ผมร้องตกใจรีบวิ่งไปดูอาการของมัน ปรากฏว่าไอ้เล็กขดตัวงอเป็นกุ้งดวงตาของมันเบิกกว้างใบหน้าบ่งบอกถึงความเจ็บปวด ไอ้เล็กเฮ้ยอย่าเป็นอะไรนะ ผมร้องโวยวายเพราะทำอะไรไม่ถูกก่อนจะเริ่มตั้งสติได้รีบล้วงกระเป๋าสตางค์ของไอ้เล็กออกมาข้างในมีแบงค์พันเก่าๆอยู่ใบหนึ่งผมขยำมันแล้วปาไปยังถังขยะ แต่อาการของไอ้เล็กยังไม่หายอยู่ดีตอนนั้นเองผมได้นึกไปถึงกฎในกระดาษ กฎข้อที่4หากมีอาการแปลกๆเกิดขึ้นกับร่างกายทางแก้เดียวก็คือการไปกดตู้น้ำของปั๊มแล้วเลือกน้ำมะพร้าวกระป๋องนั่นคือสิ่งเดียวที่ทำให้หายจากอาการเหล่านั้นได้ พอคิดเช่นนั้นผมก็รีบลุกขึ้นจากพื้นวิ่งตรงไปยังตู้กดน้ำ ล้วงเหรียญในกระเป๋าใส่เข้าไปในเครื่องแล้วกดเลือกน้ำมะพร้าวกระป๋อง เมื่อมันหล่นออกมาที่ช่องรับผมรีบนำมันวิ่งกลับไปยังไอ้เล็กที่นอนชักอยู่บนพื้นเปิดฝากระป๋องออกแล้วกรอกน้ำในกระป๋องเข้าปาก ไอ้เล็กยังคงชักอยู่ครู่หนึ่งผมร้องตะโกนขออย่าให้มันเป็นอะไร แล้วเมื่อเวลาผ่านไปสักพักดูเหมือนน้ำมะพร้าวจะได้ผล อาการของไอ้เล็กค่อยๆทุเลาลง ก่อนที่มันจะยันตัวเองขึ้นแล้วปล่อยอาเจียนออกมาเต็มพื้นถนน ตอนนั้นผมรู้สึกกลัวเข้าไปถึงไขกระดูกของเหลวที่ออกมาเป็นน้ำสีดำ อีกทั้งยังมีขนอะไรบางอย่างลักษณะเหมือนกับคนโดนของ ไอ้เล็ก มึงอย่าเป็นอะไรนะมึงต้องรอด ไอ้เล็กอาเจียนออกมาอีกหลายระลอกมันอ้วกจนหมดไส้หมดพุงน้ำสีเหลืองๆไหลเยิ้มออกมา ปรากฏภาพที่ไม่น่าดูเอาเสียเลย หลังจากนั้นไอ้เล็กก็ทรุดลงไปนั่งหอบหายใจ ใบหน้าของมันไม่ต่างจากคนที่ผ่านการวิ่งมาราธอน ลิ้นห้อยโตงเตงเม็ดเหงื่อผุดขึ้นมาเต็มใบหน้าไม่หลงเหลือไอ้เล็กปากกล้าคนเดิมอีกเลย ไม่เป็นไรแล้วเพื่อนมึงรอดแล้ว พอได้ฟังแบบนั้นไอ้เล็กก็หันมามองหน้าผมจู่ๆน้ำตามันก็ไหล ขอบคุณมาก ถ้ากูไม่ได้มึงกูไม่รอดแน่ ไม่เป็นไรเพื่อน ยังไงเราก็ต้องช่วยกันอยู่แล้ว ทว่าหลังจากผมได้พูดคำนั้นออกไป ก็มีเรื่องไม่คาดฝันเกิดขึ้นอีกครั้ง ในตอนนั้นดวงตาของไอ้เล็กเบิกกว้าง มันยกนิ้วขึ้นมาชี้ไปด้านหลังของผม มึงดูนั่นสิ อะไรอีก ผมหันมองไปด้านหลัง แล้วก็ต้องอ้าปากค้าง เมื่อพบสิ่งที่อยู่ตรงหน้า สิ่งนั้นคือชายชราที่นั่งอยู่บนหลังม้าสีดำขลับ หากจำไม่ผิด ในกฎระบุไว้ว่า กฎข้อที่5หากได้ยินเสียงของม้า แล้วพบว่ามีผู้ชายขี่ม้าเข้ามาในปั๊ม ให้รีบวิ่งไปสับสวิตช์ไฟโดยเร็วที่สุด ไฟทุกดวงในปั๊มต้องดับก่อนที่ม้าตัวนั้นจะวิ่งเข้ามาถึงด้านใน หลังจากชายขี่ม้าออกไปแล้ว ให้กลับมาเปิดสวิตช์ไฟอีกครั้ง ไม่ทันแล้ว ตอนนั้นผมมัวแต่ดูอาการของไอ้เล็กอยู่ มันเข้ามาในปั๊มได้สำเร็จแล้ว มีบางอย่างสะกดเราทั้งสองคนไว้ให้อยู่กับที่ ชายชราควบม้าตรงเข้ามา ก่อนจะชักดาบเล่มยาว จ่อมาที่ใบหน้าของพวกเราทั้งสองคน ขอบคุณพวกแกมากที่ต้อนรับข้าในคืนนี้ เอาละ ตกลงกันไว้หรือยัง ว่าใครจะอยู่ใครจะไป ผมอ้าปากค้างด้วยอาการช็อก นี่นะเหรอสิ่งที่กฎในกระดาษพูดถึง หมายความว่ายังไง คุณจะทำอะไรพวกเรา ข้าถามว่าใครจะอยู่ ใครจะไป นั่นคงหมายความเป็นอย่างอื่นไปไม่ได้ ผมกับไอ้เล็กหันมองหน้ากัน ใบหน้าของเราทั้งสองซีดเผือดด้วยความกลัวสุดขั้วหัวใจ ไม่ได้หรอก คุณทำแบบนี้กับพวกเราไม่ได้ ได้ยินเช่นนั้นชายบนหลังม้าก็ส่งเสียงหัวเราะ เงื้อดาบในมือขึ้นเหนือหัว เดี๋ยว ไอ้เล็กร้องปราม น้ำตาของมันไหลพราก น้ำเสียงสั่นเทาด้วยความกลัว ผมขอเป็นฝ่ายไปเอง ชายชราหันไปที่มัน ดีมาก งั้นเจ้าก็ทำอย่างที่เลือกได้แล้ว ไอ้เล็กหันมาสบตากับผม นั่นเป็นการพบหน้ากันครั้งสุดท้ายของเราสองคน กูขอโทษนะเพื่อน เรื่องนี้กูผิดเต็มๆ กูต้องรับผิดชอบ ว่าแล้วมันก็หันไปดึงหัวจ่ายออกมา แล้วกดน้ำมันราดใส่ตัวเอง เฮ้ย ผมไม่คิดว่าไอ้เล็กจะกล้าทำเช่นนั้น อย่านะ อย่าทำนะไอ้เล็ก แต่ไม่ทันแล้ว ไอ้เล็กล้วงไฟแช็กออกมา ทันทีที่จุด เปลวเพลิงก็ลุกลามไปทั่วร่าง ผมมองไอ้เล็กถูกไฟเผาด้วยความทรมาน มันส่งเสียงหวีดร้องอยู่สักพัก ก่อนที่ร่างนั้นจะลงไปนอนดิ้นอยู่บนพื้น แล้วแน่นิ่งในที่สุด ผมร้องไห้ออกมา ทำไม ทำไมเราสองคนต้องมาเจอเรื่องระยำแบบนี้ด้วย แต่เมื่อผมหันกลับไปที่ชายชรา ก็พบว่ามันกำลังเผยรอยยิ้ม เพื่อนของเจ้านี่เลือกได้ฉลาดจริงๆ ว่าแล้วชายชราก็ควบม้าไปข้างหน้า ปล่อยให้ผมอยู่ในปั๊มแห่งนี้อย่างเดียวดาย ผมปาดน้ำตาหยดสุดท้าย แล้วลุกยืนขึ้นมา ขณะนี้ในใจเต็มไปด้วยความโกรธ ไอ้ระยำนั่นมันเป็นตัวอะไร ผมต้องรู้เบื้องหลังของไอ้ปั๊มบ้านี้ให้ได้ พวกมันทำอะไรอยู่กันแน่ ทว่าในตอนนั้นเองผมก็ได้พบกับเรื่องที่น่าตกใจยิ่งกว่า ตอนที่ผมยกข้อมือขึ้นมาดูนาฬิกา ก็พบว่าเข็มบนหน้าปัดไม่ขยับเขยื้อนแม้แต่นิด อะไรวะ ผมลองเขย่านาฬิกา แต่มันก็ไม่ยอมขยับ เข็มสั้นอยู่ระหว่างเลข3กับเลข4เข็มยาวอยู่ถัดเลข6ไป3ขีด มันจะเป็นแบบนั้นไปได้ยังไงวะ นาฬิกาของผมเพิ่งซื้อมาใหม่ มันไม่เคยเสียแบบนี้ ตอนนั้นเองผมรู้สึกเสียววาบเข้าไปถึงไขกระดูก แล้วเมื่อหยิบโทรศัพท์ออกมาเปิดดูนาฬิกา ก็พบว่ามันบอกเวลา 3:33 น.หัวใจผมเต้นแรงราวกับเครื่องยนต์ แล้วเมื่อเงยหน้าขึ้นมาก็พบว่ามีรถที่ปักธงสีแดงจอดรออยู่เต็มปั๊มน้ำมัน พวกนั้นคงรออยู่พักใหญ่แล้ว สีหน้าของทุกคนในรถบ่งบอกถึงความไม่พอใจ